สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ มาคลิปส่องกันส่องสนุกสนุกอาจารย์บอกแล้วนะคะหาส่องคนรักเก่า How are you มากันที่ธาตุไฟนะคะสดูคนที่ดูได้สำหรับคนที่แบบว่ามีคนรักเก่าเลิกกันไปแล้ว เลิกกันไปแล้วแล้วสบายดีไหมเขาเป็นยังไงบ้างเขาไปมีคนใหม่แล้วหรือยังชีวิตเขาเป็นยังไงเขาคิดถึงคุณไหมเขาอยากกลับมาไหมส่องเล่นสนุกสนุกอย่าซีเรียสอย่าไปอินกับเขามากนะจ๊ะเป็นการดูดวงแบบตะวันตกไปดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ราศีอะไรอยู่ในธาตุของอะไร อาจารย์วางไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ อย่าอินกับเขามากส่องสนุกสนุกดูเพราะว่าโดยเป็น guideline โดยเป็นบันเทิงดูเพราะว่าไม่มีอะไรจะดูประมาณนั้นแหละจ้ามา ไฟไฟได้แก่ เมษสิงห์ธนูไฟสถานการณ์ของคุณณตอนนี้เป็นยังไงบ้างเบื่อเซ็งเป็ดนั่งไม่รู้ไม่ชี้เบื่อหน่ายกับสิ่งที่ใครก็หยิบยื่นมาให้เบื่อกับคนที่เข้ามาคนที่ฉันรักก็ไม่รักฉันคนที่ฉันไม่รักก็มายุ่งกับฉันจังเซ็งเป็ดอารมณ์ประมาณนั้นเลยป่ะ <laughs> ไฟ อะไรวะอารมณ์แบบว่า คือเบื่อหน่ายอ่ะบางทีก็รู้สึกเหงาหงอยเศร้าสร้อยกับอารมณ์กับความรู้สึกของตัวเองตอนนี้ช่วงจังหวะมันอาจจะเป็นจังหวะระยะเวลาของคุณที่มันเซ็งไปหมดหันไปทางนู้นหันไปทางนี้จะทำอะไรดีจะทำยังไงดีจะอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยสถานการณ์ค่อนข้างจะมีปัญหามีอุปสรรคความรักที่ผ่านมาก็ค่อนข้างยากลำบากแล้วก็คุณก็พยายามบล็อกกายบล็อกใจบล็อกเฟซบล็อกไลน์แล้วก็พยายามจบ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 จากความรู้สึกเดิมๆไปให้ได้นะคะคุณอาจจะคุยกับราศี พฤศจิก ราศีเมษ อาจจะเป็นคนอาจจะคนเจอกับคนที่เขาค่อนข้างจะตรงไปตรงมาพูดจาไม่หวานพูดจาแรงแรงพูดจาไม่ค่อยดีกับคุณสักเท่าไหร่คุณเลยมองดูว่าชีวิตที่ผ่านมาหรือปัญหาที่เจอมันก็มันไม่ work อ่ะมันไม่ work เลิกเถอะ <laughs> ชีวิตคุณมีความสุขดีกับตัวคุณเองอยู่กับตัวเองอยู่กับชีวิตอยู่กับความรักอยู่กับตัวเองอืม ทำไมโสดล่ะอืมทำไมโสดทำไมเลิกกับเขาแล้วทำไมโสดล่ะทำไมเป็นโสดแบบนี้ ก็ไม่อยากเป็นตัวเลือกของใครเบื่อกับความรักที่ไม่ชัดเจนเบื่อกับความรักที่เจ็บปวดเบื่อกับความรักที่เขาไม่ค่อยแคร์คุณเบื่อกับความรักที่มันมีไม่จีรังยั่งยืนเบื่อกับความรักที่ดูแล้วไม่มีอนาคตเลยสำหรับความรักนี้หรือตัวคุณเองก็ยังไม่อยากลงเอยกับใครค่อนข้างสวยเลือกได้มีตัวเลือกเยอะมั่นอกมั่นใจมั่นหน้าในตัวเองมากๆ <laughs> เลยโสด <laughs> อะไรประมาณนั้นก็บอกแล้วคลิปสองเนาะสองเล่นๆอย่าไปซีเรียสคุณอาจจะเป็นแม่ไม้พ่อไม้เป็นไม้ก็ได้ไม่เป็นไม้ก็ได้เป็นคนที่เก่งมีความรู้เป็นความเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงสูงประมาณนั้นอืม คุณคิดถึงเขาไหม คนที่เลิกไปแล้วเนี่ยคิดถึงเขาไหม ก็ คิดถึงไหมเหรอ บางครั้งคุณมองว่าความรักที่มันมีความแตกต่างกันมากเกินไป รักที่เขาไม่ค่อยสนใจคุณ ถามว่าคิดถึงไหมบางทีก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆในอารมณ์ความรู้สึก บางทีก็ขัดแย้งกันว่าจะไปคิดถึงทำไมกับมันไอ้คนคนนี้ บางทีก็รู้สึกร้อนหนาว บางทีก็รู้สึกคิดถึง บางทีก็รู้สึกว่าดีแล้วที่เลิกกันได้ ชีวิตฉันจะได้ไปเจอคนที่ดีกว่านี้ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นประมาณนั้น คุณค่อนข้างใจร้อนนะ เป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจเหมือนกัน ยอมหักไม่ยอมงอดื้อ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ใดๆความเชื่อมั่นมีเยอะมากมากทีเดียว และความรักที่ผ่านรักที่ผ่านมาอาจจะเป็นรักในที่ลับๆคุยกันอยู่สองคนรู้กันอยู่สองคนประมาณนั้นก็เป็นไปได้ อืม และคุณอยากทักเข้าไปไหมอีกคำถามเดียว คุณอยากทักเข้าไปไหม ไม่หรอกคุณมีอีโก้ค่ะอีโก้สูงส่งมากอย่างที่บอก ถ้ารักเขาชอบใครก็จะเก็บไว้ในใจนิ่งๆ ปล่อยให้มันเป็นไปตามยถากรรม เบื่อกับความสัมพันธ์ที่ต้องอดทน เบื่อกับความรักแบบนี้ เริ่มต้นกับชีวิตใหม่ ถ้าคุณถ้าเขาไม่เลือกคุณคุณก็ไม่เลือกเขาคนคุณบอกว่าชีวิตนี้คุณมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะไฟ อย่างเช่น การงานการเงินภาระหน้าที่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่อยากเอาความรักที่เป็นปัญหามาถาถมกับชีวิตที่กำลังเจออุปสรรค บางทีกันเหน็ดกันเหนื่อยรับผิดชอบอะไรต่างๆ มากมาย คุณอาจจะเป็นคนรับชอบรับผิดชอบกับครอบครัว รับผิดชอบกับคนรอบข้าง มีภาระเยอะแยะ ปัญหาก็เยอะ เบื่อไม่อยากเอาความรักมาเป็นจุดจุดจุดหลักของชีวิตอีกแล้ว โอเคไหมจ๊ะ ไปต่อ อ่ะส่องเขากัน คนที่คุณรัก คนที่คุณรักที่เขาเลิกไปแล้ว หรือคนที่อยู่ในใจหรือว่าพักเบรกกันไปไม่พูดไม่คุย ไม่เจรจาต้าอวยกันแล้ว ไม่อะไรกันแล้วเนี่ยนะ คนคนนั้นเขาเป็นยังไงบ้าง ชีวิตเขาดีไหมเออเขาดีไหมเขาไปเจอคนใหม่หรือยังเขาคิดถึงคุณหรือเปล่าอ่าไปดูซิชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย ชีวิตของคนคนนั้นของคุณเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันยากลำบากเหมือนกัน นั่นแหละชีวิตค่อนข้างจะจะเบื่อหน่ายเออ อารมณ์ประมาณคุณเลย เออ อารมณ์แบบนั้นเลยกำลังจะวางแผนชีวิตกำลังจะตัดสินใจออกจากคุณให้ได้ ความรู้สึกที่มันยังตัดกันไม่ขาด มีความรู้สึกถึงความไม่ชัดเจน มีความสุขดีในที่ของเขาในบางสิ่งบางอย่างที่มีความสุข ถามว่าเขาวางแผนชีวิตยังไง เขากำลังเดินไปข้างหน้าตัดอกตัดใจจากคุณให้ได้ แล้วรอฟ้าใหม่และรอเวลาที่มันเยียวยาจิตใจ แต่เขาก็มีความสุขนะ The Sun ทีเดียวนะเขาก็มีความสุขในที่ของเขา เขาคิดถึงคุณไหมล่ะ คิดถึงไหมเขามีครอบครัวแล้ว เขาคิดถึงลูกคิดถึงเมียเขาหรือเปล่า เขาไปอยู่กับครอบครัวหรือเปล่า เขาก็มีชีวิตเป็นเหมือนปุถุชนคนธรรมดาทั่วๆไป มีทั้งสุข มีทั้งทุกข์และสุข มีความรักที่เจ็บบ้างทุกข์บ้าง เหนื่อยบ้าง สบายใจบ้าง ความรักที่มีกับคุณนั้นก็ยังคิดถึงอยู่ไหม ก็ยังมีบ้างนะนะ เขาก็คิดถึงคุณอยู่บ้าง นานๆครั้ง แต่ก็ยังลืมคุณไม่ลงอ่ะ ยังลืมคุณไม่ลง อ่ะ อืม เขามีคนใหม่แล้วหรือยัง นอกจากครอบครัวเขาเนี่ย เพราะความสัมพันธ์นี้มองเห็นเขาเป็น The Fool เขาเป็นคนลันลาลันลา เขาเป็นคนชอบเรื่องของเซ็กกิเลสตัณหาพาไป เขามีรักซ้อนๆกับใครมากมาย นอกจากคุณแล้วก็ยังมีคนอื่นค่ะ คนคนนี้ค่อนข้างจะมีความลับเยอะ ค่อนข้างจะมีความนิ่ง ความควบคุมตัวเองได้ดี แล้วก็มีมีความรักที่ไปเรื่อยๆ มีเสน่ห์ดึงดูด ดูท่าทางจะมีคนมีสตังค์ เพราะงั้นคนที่เข้าไปหาเขาคงมีเยอะทีเดียว ดูท่าทางภูมิฐาน อาจจะเป็นม่ายก็ได้ ไม่เป็นม่ายก็ได้ เป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมก็ได้ เช่นเดียวกัน ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมก็คิดถึงแหละ ยังลืมไม่ลงยังตัดไม่ขาดหรอก แต่คิดถึงมากขนาดนั้นไหมก็ไม่ คือยังเป็นเขายังคุณกับเขายังวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ในความคิดบางคนรักๆเลิกๆ on on off off กลับไปกลับมากันหลายรอบหลายหน ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่ on on off off กันไปเออ อ่ะเขาอยากทักคุณมาไหมคะ เขาอยากทักไหม เขายังเขายังคง ยังคงมีความสนใจในตัวคุณอยู่แล้วเขาก็มีคนใหม่เข้ามาแล้วด้วย ถามว่าเขาอยากทักไหมไม่หรอกเขาอยากกลับมา บางครั้งเขาอยากกลับมา แต่ด้วยความที่เขาเองเนี่ยค่อนข้างจะถือตัว ค่อนข้างจะมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขาก็มีดี ถ้าคุณไม่ชอบเขาจบกับเขาเขาก็ไปหาคนใหม่ได้ เพราะคนอย่างเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีคนเข้าหาเยอะ ด้วยโปรไฟล์ด้วยลักษณะด้วยฐานะหน้าที่การงานหรือสังคมของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีคนเข้ามาเชื่อมต่อกับความสัมพันธ์เลือกเยอะมีคนเยอะ ความรักที่อยู่ลับๆเยอะ คนคนนี้ไม่ธรรมดาทีเดียวอ่ะเขารู้สึกผิดกับคุณไหมคำถามยอดฮิต เขารู้สึกผิดกับคุณไหมคะ เขาทำอะไรลับหลังคุณเหรอหรือคุณทำอะไรลับหลังเขาคะ เขารู้สึกผิดไหมบางทีเขาไม่รู้สึกผิดหรอกเพราะว่าเขาคิดว่าเขาเป็นคนถูกเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี้ยถามว่าเขาเสียใจและรู้สึกผิดไหมไม่นะเพราะเขามั่นอกมั่นใจคนคนนี้เป็นคนที่ควบคุมคนอื่นเพราะฉะนั้นเวลาเขาผิดเขาจะทำให้คุณเป็นคนผิดได้ <laughs> ทำไงว่าอาจารย์คือเราผิดคือเขาผิดนั่นแหละแต่เขาจะพูดให้เขาถูกได้ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนผิดอยู่ล่ำไปเขาไม่ผิดค่ะเขาถูกคนคนนี้ทำอะไรถูกต้องเสมอในโลกนี้ไม่มีใครทำถูกต้องนอกจากเขาอีกแล้ว <laughs> ประมาณนั้น โอเคจบส่องเมื่อสนุกสนุกบอกแล้วเป็น guideline บันบันเทิงอย่าซีเรียสโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าอาจารย์ฝากนิดนึงช่วงนี้เรื่องของสุขภาพนะคะโควิดระบาดหนักมากถ้าออกไปข้างนอกก็ใส่แมสล้างมือหรือก็ป้องกันตัวเองถ้ามีธุระปะปังก็ก็ไปแต่ถ้าไม่มีธุระก็พยายามอยู่บ้านเพราะว่าคนที่ติดคือเราลงตอนนี้โรงพยาบาลก็เต็มหมอก็ พยาบาลและหมอก็ค่อนข้างงานเยอะสงสารเขาเหมือนกันเนาะมันค่อนข้างวิกฤตหน่อยแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยได้อีกทางหนึ่งคือช่วยอยู่บ้านแต่ถ้าคุณมีธุระที่จะต้องไปทำงานต้องไปขายของต้องไปไหนก็ตามปกป้องตัวเองด้วยการใส่แมสหลายๆชั้นล้างมือให้สะอาดพยายามป้องกันปกป้องตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อเพื่อที่จะเพื่อตัวคุณเองและเพื่อครอบครัวของคุณเพราะถ้าเราติดมาสักคนครอบครัวเราก็ติดด้วยเพราะฉะนั้น อย่าคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ มันเรื่องใหญ่จริงๆนะ พยายามป้องกันตัวเองอยู่ในบางคนยังไม่รู้สึกรู้ร้อนรู้หนาว แมสก็ไม่ใส่ อย่าประมาท ในการใช้ชีวิตใดๆก็ตาม อย่าประมาทกับชีวิตนะคะ โอเคไหม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ